เคยเห็นแต่ในคลิปไม่คิดว่าจะเจอกับตัวทุเรียนอะไรใหญ่เท่าแขนขนาดนี้ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านราชาทุเรียนทุเรียนหมอนทองโลละ99 บาท แล้วดูสิครับทุกคนมีทุเรียนให้เลือกเยอะมากตาแตกไปเลยสิครับ เลือกไม่ถูกเลย ที่นี่เขาแกะให้ฟรีแถมรับประกันเนื้อ ถ้าใครเจอเนื้ออ่อนไส้ซึมเปรี้ยวเอามาเปลี่ยนได้เลยครับ คือมั่นใจในคุณภาพได้เลย แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือต้องเจอกับปรมาจารย์แห่งการปอกทุเรียนทุกลูกผ่านมือแกหมด และทุกคนดูทุเรียนเขาสิครับภูใหญ่เปลือกบางเนื้อเยอะกลิ่นหอมแตะจมูกไม่ไหวแล้วครับทุกคน เนื้อนุ่มหวานมันกำลังดี ผมสามารถกินทุเรียนแทนข้าวได้เลยนะเนี่ย นอกจากทุเรียนโลละ99 บาท เขายังมีโลละ119 บาท 129 บาท 139 บาท ไปจนถึงทุเรียนพรีเมียมเลยครับ ใครมีงบน้อยมีงบเยอะมาร้านนี้ได้เลย ราชาทุเรียน ตอนนี้เขามีโปรซื้อครบ 500 รับฟรีไอติมโคน เดินมารับที่ร้านติมปะละได้เลย ทุเรียนก็กินแล้วไอติมก็กินแล้วจะพลาด Slurpee ได้ไง ร้านนี้เลยลัก Slurpee วันนี้เขามีรสโยเกิร์ตกับแตงโมมาใหม่ด้วยนะ รอบนี้จับแบบถังมาเลยครับ ดับร้อนหลังกินทุเรียนได้ดีมาก ใครที่เป็นสาวกทุเรียนต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยนะครับ มาดับร้อนด้วย Slurpee ร้านข้างๆ พิกัดอยู่เส้นบรมไตรตรงร้านมาดามซูสบันงาเลยครับ ผมเฟรม ถ้าไม่อยากพลาดร้านเด็ดในพิษณุโลกกดติดตามผมไว้นะครับ